เก็บเก่ามาเล่าใหม่พาคุณย้อนอดีตไปกับเรื่องราวของไทยที่มีค่าควรแก่การจารึกจดจำ สวัสดีค่ะ คุณผู้ฟังคะ ในสมัยก่อนการสัญจรไปมาของผู้คนจากตำบลหนึ่งไปยังอีกตำบลหนึ่งก็มักจะนิยมเดินทางกันด้วยเรือ ผู้ที่มีฐานะมั่งคั่งหน่อยก็ใช้คานหาม เสลี่ยงหรือวอ ส่วนรถยนต์ที่เราเห็นวิ่งกันขวักไขว่ในปัจจุบันนั้น เริ่มมีในเมืองไทยก็เมื่อสมัยรัชกาลที่ห้านี่เองค่ะ ในพจนานุกรมฉบับราชบัณฑิตยสถานได้ให้ความหมายของคำว่ารถเอาไว้ว่า หมายถึงยานอันมีล้อ ยานอันมีล้อสมัยแรกที่มนุษย์คิดประดิษฐ์ขึ้นใช้นั้น ก็ใช้วิธีที่เรียกกันว่าเทียม คือใช้สัตว์เช่นช้างม้าวัวควาย หรือแม้กระทั่งคนช่วยลากไป อย่างของไทยเราก็จะเรียกกันว่าเกวียน ซึ่งเทียมด้วยวัวหรือควาย ส่วนรถที่ต้องใช้กำลังคนลากไปนั้น เข้ามาเผยแพร่ในเมืองไทยก็ในสมัยรัชกาลที่สี่ โดยชาวจีน ซึ่งคนไทยมักจะนิยมเรียกเขาว่าเจ๊ก คนจีนได้นำรถที่ใช้กำลังคนลากเข้ามาเป็นเครื่องมือทำมาหากินในเมืองไทย โดยพวกเขาเป็นคนลาก คนไทยจึงเรียกกันว่ารถเจ๊ก แต่ทางราชการเรียกกันว่ารถลาก รถเจ๊กหรือรถลากนี้หายไปจากถนนในกรุงเทพมหานคร เมื่อหลังสงครามโลกครั้งที่สองยุติลง ราว เจ็ดถึงแปด ปี เนื่องจากทางราชการเห็นว่าเกะกะต่อการจราจร เมื่อดูจากประวัติศาสตร์ของชนชาติต่างๆแล้วก็จะพบว่าชาวภารตะหรือชาวอินเดียเป็นพวกแรกที่คิดประดิษฐ์สร้างยานอันมีล้อหรือรถขึ้นใช้ จากหลักฐานที่เป็นวรรณคดีเรื่องรามายณะ อันเป็นพงศาวดารเก่าแก่ของชนชาตินี้ ในสมัยโบราณหลายพันปีมาแล้ว ซึ่งล้นเกล้ารัชกาลที่สองได้ทรงพระราชนิพนธ์ถ่ายทอดมาเป็นภาษาไทยด้วยสำนวนกวีพูดถึงตอนที่พระรามยกทัพลิงไปรบกับทศกัณฐ์เจ้ากรุงลงกา แต่ไม่มีรถต้องเสด็จโดยพระบาท ร้อนถึงท่านท้าวสหัสนัยบนสวรรค์ต้องสำแดงปาฏิหาริย์ดังที่ได้ทรงรจนาไว้ว่า มาจะกล่าวบทไปถึงท้าวสหัสนายเรืองศรี สถิตเหนือทิพอาจรูจี เป็นที่ผาสุกสถาวร เล็งเนตรลงมาในดินดอน เห็นพระศรีกรอวตาร จะยกพหลพลไกร ข้ามมหาสมุทรไทยไพศาล ไปทวีปลงกากรุงมาร สังหารอสุรพาลา ไม่มีสีวิการยานมาศ จะเสด็จด้วยพระบาทอนาถา จำจะเอารถรัตนา ไปถวายผ่านฟ้าทรงจร รถที่ว่านี้ก็เป็นรถที่เทียมลากด้วยม้า โดยวัตถุประสงค์ของชาวภารตะ ผู้คิดประดิษฐ์สร้างขึ้นในสมัยก่อน ก็เพื่อเป็นพาหนะของนักรบ ชั้นจอมจตุรงค์ วรรณคดีอีกเรื่องหนึ่งที่ชื่อมหาภารตยุทธ เป็นเรื่องราวการทำสงครามระหว่างพวกกษัตริย์ชาวอินเดียตอนเหนือ เมื่อสมัยก่อนพุทธกาลประมาณ แปดร้อยถึงเก้าร้อย ปี กล่าวถึงการออกรณรงค์ของขุนศึกผู้เกรียงไกรในเรื่อง โดยใช้รถ ซึ่งเรียกกันว่ารถศึก เป็นพาหนะเทียมลากด้วยม้าเช่นกัน และมีสารถีทำหน้าที่เป็นพลขับ ดังนั้นเวลาออกศึก ก็จะมีคนสองคนอยู่บนรถ คือคนขับกับนักรบ หรือทางจีนเองก็มีหลักฐานเก่าแก่ของการคิดประดิษฐ์รถขึ้นใช้ ปรากฏในพงศาวดารจีนเรื่องเลียดก๊กเมื่อกว่า สองพัน ปีมาแล้ว กล่าวว่านักรบคนหนึ่งชื่อเก่งคอ อาสาพวกพ้องไปฆ่าจินซี พวกพ้องจึงจัดเลี้ยงส่งให้บนเนินเขา ณ จุดตั้งต้นออกเดินทาง หลังจากอิ่มหนำสำราญแล้ว เขาจึงอำลาพวกพ้องโดยขึ้นรถศึก เทียมลากด้วยม้า ลงแส้ให้ควบพารถตะบึงไป โดยไม่เหลียวหลังมาดูผู้ที่มาส่งเลย พวกโรมันซึ่งนับเป็นพวกที่เจริญรุ่งเรืองสุดขีดพวกหนึ่ง ในสมัยโบราณเมื่อนับพันปีมาแล้ว ก็มียานอันมีล้อที่เรียกกันว่ารถ เทียมลากด้วยม้าใช่เหมือนกัน รถของพวกโรมันนี้มีสองล้อ แต่ว่าคันเล็กมาก ไม่มีที่นั่ง คนขับต้องขึ้นไปยืนขับ และขึ้นไปยืนได้เพียงคนเดียวเท่านั้น ส่วนล้อรถทำด้วยไม้เป็นวงกลมทึบไม่มีกง และใช้ม้าเทียมลากถึงสี่ตัว ส่วนของไทยเรานั้นสมัยโบราณก็มีการสร้างยานอันมีล้อขึ้นใช้เหมือนกัน แต่เราเรียกว่าเกวียน เทียมลากด้วยวัวหรือควาย ส่วนม้านั้นจะเอาไว้ใช้ขี่อย่างเดียว คำว่าเกวียนเป็นคำในภาษาไทย ส่วนคำว่ารถเป็นคำภาษาบาลีของชาวอินเดีย ยานอันมีล้อของอินเดียนั้นใช้ม้าเทียมลาก แต่ว่าของไทยนั้นไม่มีหลักฐานยืนยันว่า จะมีการเทียมลากด้วยม้าหรือไม่ การทำศึกสงครามในสมัยโบราณของไทย ก็เพียงแต่บอกว่าขี่ม้าหรือว่าขี่ช้างเท่านั้น ไม่มีการขี่รถเทียมลากด้วยม้าอย่างพวกชาวอินเดียแต่อย่างใด ส่วนที่เรียกว่ารถนั้นมีหลักฐานที่แน่ชัดว่าเพิ่งจะมีในสมัยกรุงศรีอยุธยา เป็นพาหนะของพระมหากษัตริย์ คือราชรถ และมหาพิชัยราชรถ ปรากฏอยู่ในพงศาวดารกรุงศรีอยุธยาที่กล่าวว่า ในรัชสมัยสมเด็จพระนารายณ์มหาราช ทรงใช้ราชรถของพระองค์ ส่งพระราชสารของพระเจ้าหลุยที่สิบสี่ ที่โปรดเกล้าให้เดอโชมองเป็นราชทูตนำมาจากกรุงฝรั่งเศส เพื่อเจริญพระราชมัยตรี ในปีพุทธศักราช สองพันสองร้อยยี่สิบเก้า ดังบันทึกของบาทหลวงเดอโชซี เกี่ยวกับวันแห่พระราชสารตอนขึ้นจากเรือ เมื่อถึงกรุงศรีอยุธยาว่า เมื่อขึ้นฝั่ง ท่านราชทูตเชิญพระราชสารไปด้วยแล้ว นำไปประดิษฐานไว้เหนือราชรถ เป็นมหาพิชัยฤกษ์ พอถึงพระทวารชั้นนอก ขบวนแห่ก็หยุด ท่านราชทูตลงจากเสลี่ยงแล้ว เชิญพระราชสารลงจากราชรถ ประคองผ่านพระราชสารย่างเข้าไปในเขตพระราชวัง นอกจากใช้ในการเชิญพระราชสารแล้ว ราชรถก็ยังใช้ในการส่งพระบรมศพด้วย ดังสมัยกรุงศรีอยุธยา เมื่อตอนที่สมเด็จพระเพทราชาจัดงานพระบรมศพ สมเด็จพระนารายณ์มหาราช โดยเชิญพระบรมโกศจากพระมหาปราสาทที่นั่งสุริยามรินทร์ลงมาประดิษฐานเหนือบุษบกพระมหาพิชัยราชรถ อลังการด้วยสุวรรณรัตนวิจิตร สัพพด้วยเสวตบวรฉัตร ขนาดด้วยอภิรุมชุมสายพรายพันธ์ ตามพระราชพงศาวดาร นอกจากพระมหาพิชัยราชรถแล้ว ก็ยังมีเวชยันตราชรถ ราชรถที่ประทับสมเด็จพระสังฆราช ราชรถโปรยข้าวตอกดอกไม้ ราชรถโยง ราชรถท่อนจันทร์ แต่ราชรถทั้งหลายนี้ปรากฏว่าในสมัยกรุงศรีอยุธยาได้ถูกพม่าทำลายไปจนหมดสิ้น เมื่อครั้งที่ กรุงศรีอยุธยาล่มสลายในปี สองพันสามร้อยสิบ เมื่อสร้างกรุงรัตนโกสินทร์เป็นราชธานี ในสมัยรัชกาลที่หนึ่ง พระองค์ได้โปรดเกล้าให้สร้างพระมหาพิชัยราชรถ เวชยันตราชรถ และราชรถอีกสามคันขึ้นใหม่ รวมเป็นห้าคันด้วยกัน ปัจจุบันราชรถทั้งห้าคันนี้ เก็บรักษาไว้ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติ ราชรถถือเป็นราชพาหนะของกษัตริย์โดยเฉพาะ และเป็นเครื่องราชูปโภคประกอบพระราชอิสริยยศ โดยมีกล่าวไว้ในหนังสือวัฒนธรรมไทยว่า ราชรถเป็นเครื่องประดับพระอิสริยยศพระเจ้าแผ่นดินอย่างหนึ่ง มีสมญาเกียรติเช่นเดียวกับมหานพปฎลเศวตฉัตร เป็นราชพาหนะประจำองค์พระมหากษัตริย์สำหรับเสด็จประพาสทางสถลมารค เช่นเดียวกับเรือพระที่นั่งศรีสุพรรณหงส์ที่ทรงใช้เป็นราชพาหนะเสด็จประพาสทางชลมารค เป็นราชประเพณีมาตั้งแต่โบราณกาล